เอาเลยครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ถือว่าพวกเรา นะครับได้ห้ามผ่านกันมาไปประมาณอยู่ที่ประมาณ32เที่ยว เอาเลยครับท่านผู้ชมเหลืออีก22เที่ยว เราจะกำชับเวลาได้นะเราไม่กำชับพื้นที่ เอาเลยครับพี่น้องครับ เจ้าแม่โนนสง่านั้น รับผิดชอบลูน้ำสีแดง เพชรสว่างนาวารับผิดชอบลูน้ำสีเงินเขาเทียบทุนแล้ว เทียบทุนแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว เที่ยวที่14ในภาคบ่าย ที่หนึ่งของสายบีเจ้าแม่โนนสง่า พบกับเพชรสว่างนาวาในร่องน้ำสีน้ำเงิน กรรมการ ชูธง ผู้ชนะท่านผู้ใหญ่อุตสาบอกชิงที่หนึ่ง โอ้โทษทีครับไปเล่นสายกอ ผู้แพ้ไปเล่นสายขอ ดูกันยาวๆเลยครับเรือท้องถิ่น เอาแล้ว จุมพาย จุมพาย ยังไม่ได้ครับกรรมการสั่งถอยครับ ธงไม่นิ่งเมื่อไหร่ต้องถอยครับ เนื่องจากว่า มีกุ้ง อยู่ในร่องน้ำแดงนั้นมาเข็นช่วยเรือ ส่วนปูร่องน้ำสีน้ำเงิน ออก ออก ออกมาแล้ว
เอาแล้วพี่น้องดูจากเที่ยวที่หนึ่งนาวหนึ่งนาวีกับเทพแสงจันทร์ผ่านไปแล้วมาดูเจ้าแม่โนนสง่าเจ้าแม่โนนสง่ารับผิดชอบลูกน้ำสีแดงกับเพชรสว่างนาขารับสว่างนาขานั้นระบอกสองในสายเอครับลูกน้ำสีเงินขู่ขี่สูสีเบียดหนีกินมาโอ้ยหลังจากกินข้าวกินปลาแล้วท่านผู้ชมมาดูกันนี่โอ้โหมืดสุดลมกบแม่น้ำต่างคนก็ต่างมายอมครับคู่ขี่สูสีอยากเป็นแชมป์ให้ได้ใครอยากจะเป็นแชมป์ไม่อยากจะไปเพ่นประเภทไม่ได้ซื้อไม่อยากไปเล่นเลื่อยขอถ้วยของไม่ได้ซื้อไม่ไปจะขอเล่นถ้วยขอเจ้าแม่โสนระวะเจ้าแม่โสนระวะเบียดหนีกี่มาช่วงยาวเสาหรือเพชรนาวะเพชรสว่างนาวาก็คู่ขี้สุดที่อุ้ยตัวผีน้องดูกันดีตอนนี้ครับหัวกลางท้ายเสมอยังไม่มีใครได้เปรียบใครจะยอมหรือไม่ยอมว่ายังไงล่ะท่านผู้ชม
โอ้ต้องมีใครได้เปรียบเสียเปรียบแน่นอนครับมาดูที่ว่าร่องน้ำสีแดงครับทีมงานอันดับหนึ่งของสายบีในนามของเจ้าแม่โนนสว่างเจ้าแม่โนนสว่างได้รองน้ำสีแดงพร้อมกับเพชรสว่างนาวาเอาละเว้ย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 เอาละว่าตอนนี้ผ่านไปแล้วครึ่งทางมาดูที่ว่าตอนนี้ได้เปรียบนิดๆได้เปรียบนิดๆได้เปรียบนิดๆได้เปรียบนิดเจ้าแม่โนนสง่ากับเพชรสว่างนาวาใครจะอยู่ใครจะไปครับตอนนี้คู่ขี่สูสีฉีกมาแล้ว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 มาดูว่าไผ่11ไผ่
เอามาดูที่ว่าใครจะเป็นใครไม่มีใครครับแม่แหนมจะแม่โนสง่าก็ไม่ยอมครับเพชรสว่างนาวาก็ไม่ยอมคู่ขี่สูสีเบียดหนีกี่มาเลยประมาณ15 เมตร15 เมตรเพชรสว่างนาวาจะคู่ขี่สูสีเบียดหนีกี่กับโนสง่าได้หรือไม่ได้สุดท้ายก็เข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
ไปโหลดคนดำๆไปอยู่กับแดดพุ่น
ต่อไปเป็นการตัดสินการแข่งขันในเรือประเภท ท้องถิ่นในเที่ยวที่ 14 ระหว่างล่องน้ำแดงเจ้าแม่โนนสง่าพบ เพชรสว่างนาวาในร่องน้ำสีเงินคณะกรรมการตัดสินให้เรือเจ้าแม่โนนสง่าล่องน้ำแดงเป็นฝ่ายชนะ